อ่ะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการคิวบินนะครับ และอยู่ในเกม อ้าว
Final Bullet
Final Bullet ครับ เกิดอะไรขึ้น
มัน อ่ะกดเอามันเข้าเกมแล้วนี่หว่า
เอ้ยต้อง โอ้ยมันต้องถ่ายคลิปใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่กี้ถ่ายตอนเข้าเกมพอดีมันก็จะนั่นไงเป็นจอมืดเลย
แบงก์ก็จออ๋อแบงค์ไม่มืดนี่ แบงค์ถ่ายตอนจอเล็กอยู่
เหรอ
อืม
เอาเฮ้ย กดขึ้นไม่ได้ โอเคขึ้นแล้ว
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
รถก่อน
หวังว่าจะไม่แหลก มันจะอาจจนจบด่านเลยนะ
โอเค ไปกันเลยทุกคน
บีจีอาจจนจบด่านไหม
เฮ้เพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูแล้วกดปิดถ่ายแล้วมันจอมืดหมดเลยอะต้องอัดตอนที่มันออกนอกจอจอเล็กอะ แบงค์หาย
แสดงว่าก็ต้องออกใหม่เลย
นั่นไงระเบิดอยู่ตรงนั้น
แบงค์ยังไม่ได้เข้ามาเล่น เฮ้ยด่านนี้ด้วยที่เราเล่นกันตอนเมื่อวาน
ด่านนี้มันด่านวางระเบิดนี่นะ
ที่เราเล่นก่อนตอนกันเมื่อวานไง
อ้อยตาย ตาย
ตรงนี้ level max อะ level max
แบงค์ตายยังอะ
แบงค์ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลย
ระเบิดอยู่ตรงข้างบนมาเอาระเบิดข้างบนเลย
อยากได้คิดอะ โอ้
โอ้ย แบงค์ตายแล้ว
เรายังไม่ได้เข้ามาเล่นเลย บีจีช่วยให้แบงค์บีจีเปิดรายการให้แบงค์นะเนี่ย
ฮะ
บีจีเปิดรายการให้แบงค์น่ะ
เสียงเบาอะอะไรนะ
บีจีเปิดรายการให้แบงค์
หรอ
เออ
เฮ้ยแป๊บนึง
ก็แบงค์อ่านตอนบีจีพูดพอดี
อ๋อ
บีจีอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อ่ะปะ เขาไม่ให้อเมริกาฆ่ากันเองด้วย
ก็ดีดีกว่าตอนนั้นอะ
เราต้องไปวางระเบิดนะแบงค์
อุ้ยตกใจโอ้เอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
เพือกตัว เฮ้ย แบงค์ยังเสียง
โอ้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  จีหลัง
เฮ้ย
หลัง
โอ้ย
บีจีมองไปไหนอะ
เรามองหลังไม่ทัน โหมากันเต็มเลยอะ headshot ด้วยโอ้โห ไหวไหมเนี่ย
Mission
โอ้แล้วแบบนี้จะเอาไงอะ
บีจีแลกปืนกัน
ระเบิดอยู่ที่ตัวใคร
พีจีแลกปืนกันพีจีจีจี
อ๋อ
แลกปืนกันอยู่นี่อยู่นี่ นี่ข้างหลัง
ปืนเหรอ
ข้างหลัง อยู่หลัง
ไหน อ่ะเอาไป เอาแป๊บ
ปึ๊บโอเคป้า
เดี๋ยวเราต้องรีบไปวางระเบิด แบงค์เฝ้าห้องให้ด้วย
ระวังนะ
เออ
เอ้ยข้างบนบนบน เฮ้ยระวังบนอยู่ยังไม่ตาย
วางระเบิดอยู่
แบงค์ตายแล้วอ่ะ
เฝ้าไว้เร็ว
แบงค์ตายแล้ว
หนาว สวยแล้ว เฮ้ย อ้อยตายโถแล้วใครจะเฝ้าดูเนี่ย
โอ้ double kill
Headshot จะหมดเวลาแล้ว
Excellent
9 8 7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยครับ แบงค์แลกปืนกันใหม่
อ้าวติดใจแล้วเดี๋ยว
เรารู้สึกถนัดกับปืนเมื่อกี้แล้วอะ
อันหนึ่งนะแบงค์ทิ้ง
เอาเฮ้ย
อย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ยอย่า มีคนแลกพีจีปืนพีจีไปแล้ว
ไม่ มันเอาไปแล้ว
มา
ไม่เป็นไรใช้ปืนนี้ก็ได้
เอาปืนนี้ก็ได้ อ่ะ
เดี๋ยวโดนใครเอาไป
เอ้ยกับหยิบปืนไม่ได้อ๋อได้แล้ว
<laughs> ไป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 โอ้โอ้โอ้ โอ้มันใช้ปืนเราไม่ ปืนเราอยู่กับมันแล้ว หวังว่าแบงค์ตายแล้ว
ใช่
นี่เราดูไอ้ตัวที่มันขโมยปืนเรา คะแนนที่แล้วเป็นเพราะเราใช่ไหมที่เราไอเนี่ย วางระเบิดให้
บีจีก็เลยได้ที่สองไปเลยเพราะว่าบีจีทำมานั่นให้ ทำชื่อเสียงให้แก่ทีม
เย่ ใช่ น่าแมวไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ก็มันก็บีจีฆ่ายังไม่ฆ่ายังฆ่าใครไม่ได้เลย
อ๋อ ดูปืนนี้ดิเวลาเดินมีเสียงเลย
เบอร์แบงค์ลืมปรับเสียงให้ทุกคนฟังเลย โอ้โอ้
Headshot
ดังไปก็ไม่ดี โอเค
ระเบิดอยู่ที่ไหนไปเอาสิ ระหว่างนี้ก็ปรับก่อน
อุ้ยตกใจ
จนได้
One Let's move it.
รอด้วยดิ แบงค์อยู่ไหนแลกปืนกัน
มา
ทางนี้ทางนี้ ป่ะ
แต่ระวังเอ้ยพี่จีระวังระวังระวัง
ปืนนี้ใช้ถนัด โอ้ ป่ะ
พี่จีดูซ้ายให้หน่อยนะ ระวังระวัง เฮ้ยโดนยิง พี่จีระวัง
โดนยิงปืนไม่แรงพออ่ะ
มันเลเวล2
แพ้แน่เลยอ่ะ จะระเบิดอยู่กับเราอ้าย เธอไปวางระเบิดก่อน
พี่จีรอดักไว้ตรงหลังเอาพี่จีต้องไปวางระเบิดไว้วาง
ดักให้ด้วยทุกคน กลัววางระเบิดแล้ว เห็นคนอ่ะ
โดนยิง
โอ้ยระเบิดมาเอาระเบิด ควิกลี่เอาระเบิดเร็ว
พี่ตายเหรอ
ไอ้นี่อีกแหละ โหเหลือตั้งเยอะอะฝ่ายนั้นอะ เฮดช็อต โอ้โห6-2 เอ้ย6-1เลยเหรอ มันลุมอ่ะ
มันก็ธรรมดาแล้วที่เราจะแพ้นะ
เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนั้นเรื่องปืน ตอนนี้ไปก่อน
พี่จีคนระวังระเบิดอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ยังจะรอดักอยู่ตรงเนี้ย
เรารอด้านนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยด้วยระเบิดของเรา
ได้ assist ด้วยไม่เป็นไรถือว่าช่วย
โอ้ยเลือดน้อยอยู่ด้วย เฮ้ย เซ็ง
บอกได้ assist อะทำไมต้องให้ assist อยู่เรื่อย อ้าวปืนโหดเลย
โอ้โหแลกปืนพิเศษ แค่นี้ยังทำไม่ได้
ขนาดเห็นมันเข้ามาเห็นคนก่อนนะ
เออ
มาลูกซองแล้ว
ไปไป โอ้ปืนนี้ดูไม่แรงเลยอะ เฮ้ยยิงไม่ทัน วิ่งขึ้นฟ้าก่อนแล้ว โอ๊ย จะบอกว่าแบงค์
ตายเลย
ไปใช้ปืนเรา
ใครใช้
ไม่ใช่เราตายอยู่กับมันเนี่ยแล้วมันก็มาใช้ปืนเราแล้วมันก็ตายเพราะว่าปืนเราไม่ดี
มันต้องยืนยองๆด้วย
วางเลย
ทำไมมันต้องยืนเดินย่องๆด้วยวะ ระเบิดโคตรใหญ่อะ จี
ฮะ <coughs> อะไรเราลุ้นอยู่ มีอะไรเปล่า
เปล่า เขียนว่าเงียบๆเพราะว่าตอนนี้
ถ่ายอยู่เปล่าเนี่ย
โอ๊ย ก็บอกแล้วว่าจะถ่ายตอนจบคลิปเลย
อ๋อ
ก็คงจะโหลดนานหน่อย
เรียบร้อยครับ 3 2 1ใครจะเอาปืนพร้อมจะ
แหวงเองแหวงเองวันนี้วันนี้
อ้า
เอ้ยจีวันนี้จีจีจีอยู่นี่
ไหน ลูกซองอ่ะเอ้ยเราไม่เอาดีกว่า
เอาเหรอ
เราไม่ค่อยชอบลูกซองอ่ะ
อ่ะแล้วแต่
เราต้องรีบวางระเบิดด้วย เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายเลย
โอ้โอ้โดนยิงมาจากด้านหลัง
ตายเหรอ
เปล่า
เออเรามองแบงค์อยู่นะ โอ้โหตายง่ายเลยวะแต่ผู้หญิง โอ้ยเจ๋ง
ดูเหมือนฝ่าย สีแดงของเรา
เราไม่ค่อยชอบมีระเบิดอยู่ในตัวเท่าไหร่กลัวมันระเบิด
จี จี
ฮะมีอะไรหรือเปล่า ไป ไม่มีที่แอบที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ ตรงนี้ดีกว่าแบงค์ตรงนี้ ระวัง โอ้ยระเบิด
โอ้ยระเบิดควัน
ระเบิดแสง
อ้าวระเบิดแสง
ไม่มีใครมาสักคนเลยแบงค์
รอรอ เฮ้ยเหลือเราสองคนเองอะ
อ้าว
กับอีกสองคน
เจ็บจี๊ดเลยนะเนี่ย แบงค์อย่าบุกเดียวเราไม่อยากอยู่คนเดียว สงสัยตอนนี้เขาอาจจะให้บอกเราว่าให้เอาไปเอาระเบิดก่อนมั้ง ป่ะ
ระวัง บีจีดูซ้ายขวาให้เราหน่อย
ตายกันหมดเลย โอ้ยน่ากลัว
ทำไมมันดูแหม่งๆยังไงไม่รู้
เหลือ1 นาที
เฮ้ยอยู่นู่น
เรียบร้อย headshot
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อ้าวไม่เจอนี่หว่า
แบงค์ไปไหนให้บอกกันด้วย
เอ้า
เรียบร้อย
โอ้ยจี
<laughs> ยังเล่นเลย แบงค์แลกปืนกันใหม่
ไม่แลกแล้วไม่แลกไม่แลก
อยู่ไหนอ่ะ เอาเหรอ
แล้วแต่ เฮ้ยเฮ้ยแกล้งตาย
ป่ะป่ะป่ะ
เออเออ เฮ้ยบีจีหลบที่เดิมหลบที่เดิมหลบที่เดิม
ไป วะ เฮ้ยแกล้งตายยังไงเนี่ย
บีจีหลบที่เดิม
ที่เดิม โอ้ยยิงผิดคน เรียบร้อยใช่ไหมแบงค์
เออ ช่วยยิงหน่อยดิ
เรียบร้อย
แล้วมายิงอะไรตอนแบงค์ตายเนี่ยเออ
แบงค์ตายเหรอ เหลือไอ้นี่ยืนโอ๊ย
เออเออให้มันตายไปเลยอ่ะเอา เออเอาเข้าไปเอา
มันไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ปาระเบิดใส่มันดิ ถ้ามันยืนอยู่อีกครั้ง
แบงค์แลกปืนกันเปล่า
แบงค์ขอใช้ปืนตัวเองมั่ง
ใช้ปืนนี้เหรอ เราจะยศโหดยังอะ ตายไปแล้วหนึ่งอะ ปาไปทำไมเก็บระเบิดไว้ช่วงหน้าเถอะ เฮดช็อต อะไรแบบ
มันยิงทะลุได้นะเกมเนี้ย
ยิงอะไรอะ โอ้ย โหปืนแรงอะ
โอ้เลเวล2
มันรู้ที่แอบของพวกเราสองคนแล้ว
งั้นเราต้องเปลี่ยนที่
เราต้องไปแอบที่อื่นแล้วแหละแบงค์
เราแบงค์จะหาที่ก่อน โอ้ยปืนโหด
เอาหลังไปซื้อมามั่งดีกว่า
มันต้องใช้แคสนะ
แต่ถ้าเกิดชุดเกราะเยอะเกินไปก็ไม่ไหวอะ แบงค์แอบที่เดิมไม่ดีนะแอบที่อื่นเถอะ
เออ แอบตรงนี้เลย
เราขึ้นนะ
เออขึ้นไปเลยแล้วดูครับ เฮ้ยโดนหลังพี่ระวังนะ มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นแล้ว
หลัง
เฮดช็อต เท่ดีเหือ
เฮ้ยไอเกมนี้มันมี skill ฟื้นคืนชีพได้ด้วยนะ แต่ไม่รู้แบงค์เห็นในเกมแบงค์เห็นคนเล่นเขาเล่น
มันแกล้งตายไงเราอยากรู้อ่ะ
skill ฟื้นหรือ skill อะไรไม่รู้
ระวัง
ที่ถ้าเราแพ้นะเราจบเกมเลยอ่ะ
โอ้โห เหลือไอ้ผู้หญิงคนนั้นในคนเดียวอึดชัดๆ
มันใช้ปืนโหดอะมันฆ่าเรา
Oh my god you lose จบคลิปเลยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เออ บอกไปเลย เสียง นะ
เสร็จยัง
ยังไม่ได้จบคลิปเลย มันเดี๋ยวนะมัน relax
ครับ
กด F10